อายุมากกว่าอะไรเงี้ย แต่เขาเด็กกว่าอะไรเงี้ย อืม คือ พอเห็นเราใจดีทำให้ก็ทำ ก็ใช้เราอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย อ่ะ มันก็เป็นเรื่องราวในอดีตผ่านมานานแล้วนะคะ ห้าหกปีแล้ว หกเหรียญ
สัพพีติโยวิวาชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเต
แบบนี้นะคะพระสวดมนต์ พระให้ศีลให้พร
ภวัตวันตารายโยสุขีทีฆายุโกภวะอาภิวาทนาสยริสานิตังวุฒาปาจายิโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังภะลัง ขอให้คุณโยมครับคุณภาพเจริญมีโชคมีลาภค้าขายร่ำรวยเดินทางไปไหนก็รอดปลอดภัยค้าเข้าเยอะๆนะโยมนะ มาก็เจริญพรนะครับ
หกเหรียญนะคะ อืม ทำไมหกเหรียญมันขึ้น คืออนาคตนะคะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาจะมี จะมีคนคนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็น ไม่ ไม่แน่ใจนะว่า อ่ะ มันเป็นได้สองเคสนะคะ คือคุณอาจจะเคยมีคู่แข่งในด้านความรักก็คือผู้หญิงธาตุนี้นะคะ แล้วก็ <coughs> หรือคนคนนี้ทำ อะไรบางอย่างให้คุณผิดหวังเสียใจ แต่อนาคตนะคะจะมีก็เป็นผู้หญิงท่านนี้เหมือนกัน ที่จะเข้ามา ช่วยคุณ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ได้นะ อืม ควีนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียว แต่มันเป็นตัวแทนของผู้หญิงนะ เอ่อ คิงก็ตัวแทนของผู้ชายใช่ไหมสูงวัย อันนี้ก็ผู้หญิงสูงวัย ก็น่าจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีคุณแม่เข้ามาช่วยเหลือด้านการเงินหรือ support คุณ นะ มองไม่เห็นคนอื่น อืม The Hermit อืม หรือว่าเป็นคนรักก็ไม่รู้นะ รักเพศเดียวกันหรือเปล่า อืม น่าแปลกใจ ทำไมไพ่ขึ้นมาแบบนี้ วันนี้วันพระหรือเปล่า <coughs> แป๊บนึงนะ รอดู <coughs> ก็ไม่ใช่นะ ไม่ใช่วันพระ <coughs> อ่ะ เป็นได้หลายเคสมาก เคสแรกนะคะ คุณมีคู่แข่งในด้านความรัก มี เอ่อ คุณอาจจะไปตกหลุมรักผู้หญิงก็ได้นะคะ เพศเดียวกันอย่างเงี้ยนะ ผู้หญิงรักผู้หญิง ผู้ชายรักผู้ชาย แล้วคนคนนี้อาจจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจมานะคะ มีการให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกัน คุณอาจจะเทคแคร์เขามากกว่า อะไรประมาณนี้นะ แล้วในอนาคตเนี่ย คุณก็จะนิ่งนะ มากขึ้น คุณจะไม่สนใจ หมายถึงว่าสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาก็คือ กรณีที่สอง จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ support คุณ ด้านการเงินอาจจะเป็นคุณแม่นะคะ อืม นะ อะไรจะดีๆจะเข้ามาหาคุณนี่ไง คุณจะประสบความสำเร็จในด้านการงาน สิ่งดีๆไพ่ปิดจบตอนท้าย Eight of Cups เห็นไหม แล้วก็จะมีคนมา มอบความรักด้วย ทั้งมอบความรักด้วย คุณจะสมหวังในด้านความรัก แล้วก็เห็นไหม ขึ้นต้นมาอย่าง ทุลักทุเล <laughs> ปิดจบด้วยความรักนะคะ จะมีคนเข้ามาให้ความรักคุณ มามอบความรักคุณ แล้วก็ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงทางด้านการงานนะคะ หกไม้ขึ้นมา มันบ่งบอกถึงไพ่ของการประสบความสำเร็จนะคะ โอเค น่ารักมากใช่ไหม กองที่หนึ่ง ดู ช่วงแรกนี่หมอก็สับสนงงงวยกับไพ่ที่มันขึ้นมาว่า มันมีแต่ตัวคุณทั้งนั้นเลยล้วนๆ แล้วสิ่งที่ดี เกิดขึ้นมันมาพีคตอน สามสี่ ใบสุดท้ายนี่เองนะคะ ก็ฟังเป็นนิทานนะคะ ไม่ต้องไปอินไปซีเรียสว่าเฮ้ยมัน มันแปลกๆ มันจะตรงกับเราไหม มันจะเป็นยังไงนะคะ ก็คอยลุ้นเอานะคะ คนเรา มันอยู่ที่ตัวเรานี่แหละทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดคุณ อยากบอกว่าไพ่มันบอกว่าสำเร็จแต่คุณไม่ทำอะไรเลย มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ เอายึดตามหลักความจริงเนาะอืม แล้วไม่จำเป็นนะคะว่าลูกค้าคุณ เอฟ ซี คุณจะเป็นคนที่ยังไง แล้วต่อไปมันต้องมีอุปสรรคแบบไหน จะมีคนมา อันไลค์คุณกี่คนอะไรเงี้ย คือไม่ต้องสนใจนะคะ มันเป็นบทพิสูจน์ แสดงว่าคุณน่ะไปทำให้เขาแบบว่าไม่ชอบได้ แสดงว่าคุณก็ต้องมีพลังอะไรบางอย่างนะ <laughs> คิดในแง่ดีนะ เขาสามารถเสียเวลามากดไลค์ กด เอ่อ เขาสามารถเสียเวลามากด unlike คุณได้ นี่ก็แสดงว่าคุณก็มี power กับเขาพอสมควร ก็ดีนะคะ อืม หาอะไรให้เขาทำวันๆ เอ่อ มาดูกันนะคะ ตรงที่สอง คุณจะเจออะไรที่มันเป็น The Four Star โอ้ คุณเป็นคนโดดเด่น เป็นชาวราศีกุมหรือเปล่า Eight of Swords อืม มีการเริ่มต้น มีความคิด ริเริ่มสร้างสรรค์ Queen of Bowl ราชินีถือดาบ ทั้งดุทั้ง ตัดสินใจ The Star โดดเด่น สวยเด่น เป็นตะงาน คุณอาจจะเป็นชาวธาตุลม ชาวธาตุ ลมเมถุนตุลกุม หนักไปที่ ธาตุลมนะ โดดเด่น มีการตัดสินใจ เป็นคนแบบ มาดมั่น มั่นใจในตัวเองสูง ช่วงนี้คุณอาจจะดูมีเสน่ห์ อืม แต่ก็รู้สึกเศร้าอยู่ลึกๆ มีความสูญเสียผิดหวังเสียใจ อาจจะไม่สมหวังในด้านความรัก แต่จะโดดเด่นนะด้าน อ่า หน้าตารูปร่างหน้าตาอาจจะเกิดมาเพราะว่าเป็นคนหน้าตาดีเนาะ อาจจะทำงานอยู่ในวงการอะไรที่มีชื่อเสียงนะคะ แต่ไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรักนะ ห้าถ้วยมันเกิดขึ้น อืม เด็กถือถ้วย ดิวกับเด็กอยู่หรือเปล่า Four of Bowl สี่ เห็นไหม Four of Bowl สี่ดาบ อ่า ให้ระวังเรื่องปัญหาสุขภาพนะคะ เขาอาจจะนิ่ง คุณอาจจะนิ่ง กันไปเงียบไม่ได้พูดได้คุยกัน แล้วอะสิ่งดีๆล่ะ สิ่งดีๆ ที่มันจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องอะไร ความรักอีกแล้วเหรอเนี่ย กองนี้ก็ความรักจัง เอก Eight of Cup อืม มีการเดินจากกันไปแล้วนะคะ ผิดหวังเสียใจกันไป จบ จบไม่จบไม่รู้ แต่ว่าห่างไกลกันไปแล้ว ไม่ได้พูดได้คุยนะคะ นิ่ง จบ สยบทุกความเคลื่อนไหว เอ่อ King of Wands หรือว่า King of Stone ก็ แต่คุณก็ยังมี passion กับเขา เขาก็ยังมี passion กับคุณ ยังมีแรงดึงดูดต่อกัน แต่ว่าอยู่ห่างไกลกัน เออ มีความจำใจจะต้องเดินจากกันไป ไม่พ้นเรื่องความรักอีกแล้วเนาะ แล้วสิ่งดีๆล่ะ คือคุณอาจจะต้องได้เดินทางไปทำงานที่ไกลๆนะ เป็นไปได้ ไม่ คุณอาจจะได้ ได้เดินทาง ได้ย้ายที่ เอ่อ มันก็ไม่เชิงนะ คือมันอาจจะได้โยกย้ายงานหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง balance เนี่ยเห็นไหม Two of Wands สองไม้ คุณกำลังคิดวางแผนทำอะไรอยู่ วางแผนเดินทาง อืม มีการคิดวางแผนเดินทางทำอะไรสักอย่างในอนาคตนะคะ เอ่อสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณก็คือคุณอาจจะ move on จากสิ่งเก่าๆ move on จากเรื่องราวความรักในอดีตที่ไม่ดีที่ไม่สดใส แล้วคุณจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง โดยการวางแผนอย่างรอบคอบ มีความคิดความอ่าน มีการมองไปข้างหน้านะคะ Two of Wands มองการไกล Eight of